มัน6:30แล้วเนี่ย แม่บอกให้ตื่นตั้งแต่พวกเนี่ยนะ
เออ โอ้โดนสาวแย่งปืน
Double kill.
บนบ้านมีสองตัวนะ
เฮ้ยเลยหมดเลย
บนบ้านที่พี่ตาย
โอ้โหไม่ร่วงว่ะ
บนลองบนบ้านหนู เหลือสองตัวบนบ้านนั่นแหละ
เอ้า เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ยิงมาจากไหนวะเนี่ย
Triple kill.
เกือบหลับทุกคนให้ทางขึ้น
เหลือตัวเดียวนี่แหละเหลือตัวนักชุดนักแข่งอ่ะ
ขอบคุณนะ
น่าเหลือ
ห้ามันตกลงมาซะด้วย ถอยไม่ได้แล้วไอ้น้อง สองส้มตึงๆ
Quadra kill.
ถือว่ายิงนานอยู่นะนี่ตอนต้น ยิงนานนิดนึง ผมชอบลูกซองยาวก็ตอนมาเล่น skin นี้แหละทุกคน หลังจากเล่น skin แมงป่องมานาน มันวิ่งช้าเกินอ่ะนั้นอ่ะ ก็เลยแบบเปลี่ยนมา รู้สึกว่ายิงดีขึ้นนิดนึง ล่วงหัวเรือปย โอเค เดี๋ยวเราไปเดินกับเพื่อนดีกว่าทุกคน เพื่อนจะได้ไม่ว่าเราว่าเราโดนเดินแยก ต้องเดินกับเพื่อนเข้าไว้ เขาจะใส่กันแล้ว นี่ไง ซองชาร์จต้องเข้าละ ตู้ม่วงมาให้ถึงที่ขนาดนี้ ฮะ ร่วง เจ็บจัดอะ ตัวนี้เจ็บจัดเลย
Unstoppable.
โดนทีเดียวร่วงเนี่ย
ฟัง มันแล้วบ่ติลูก มัน6:30เลยแล้วเนี่ย เอ๊ะแม่บอกให้ตื่นแต่เช้าพุ่นเนี่ยนะ
เออ แม่บอกให้ลูกตื่นแต่เช้า
กินข้าวยามใดสิได้ไปโรงเรียนยามใดน่ะ
เออ
ตื่นขึ้นมายังไม่ซักห้องน้ำเสยอยู่น่ะ
Page.
เอา สวย สวยแล้วมึง สวยแล้ว คือบ่ไปโรงเรียน สิกินข้าวยามใด
บอกให้ตื่นตอนน้องจังเบื่อกับบ่ตื่น กับบ่ลุก
มึงสิไปโรงเรียนยามใด
ยกของซ่าน่ะ
Killing spree.
เอาขึ้นบนหัวหนึ่งตัวน้องตรงมาร์คใต้สะพาน
Killing spree.
ตรงตู้ชุบครับ เรียบร้อย ตอนนี้เขาน่าจะ
Killing spree.
เล่นเกมไม่สนุกแล้วอ่ะตอนนี้ น่าจะกดดันแล้วอ่ะโดนแม่กดดันอ่ะ ตอนนี้ทำยังไงดีปะ เกมก็เล่นไม่จบ บักฮะเอ้ยเกมก็เล่นไม่จบเห็นจังใดดี <laughs> มันคือเป็นแนวนี้ สวย สวยเพื่อนยิงให้แล้วไม่ต้องเสียประตูวาร์ปทุกคนเก็บเอาไว้ก่อน ของมันแพง ตัวเดียวกันหรือคนละตัววะเฮ้ยคนละตัวแล้วเนี่ย
Team Wipeout.
เรียบร้อยเม็ดเดียว สวย สวย ได้อยู่จังหวะนี้ เอามาไงนี่อีโน
Killing spree.
อีโนโอ้ยดูดิคนใส่กันเต็มเลยทุกคน
วางประตูวาร์ปแล้ว
ดักหน่อยแล้วกัน ขออนุญาตแซมแรมนะ
Team Wipeout. Killing spree.
เฮ้ยใครล้มใครล้ม ใครล้มเด็ดซ้ำ
Killing spree.
เฮ้ยเหลือ2ตัวแล้วนี่นะ ขออนุญาตปิดจอบเลยแล้วกัน
Team Wipeout.
โอเค เหลือ1ตัว เพื่อนบอกรีบจบเพื่อนรีบจบ ต้องไปกินข้าวแล้วเพื่อน รีบจบเดี๋ยวแม่กูมา เดี๋ยวแม่กูมา แม่กูตามรอบนึงแหละเฮ้ยนี่ไง โอเคเอาซองเข้าไปยิงดีกว่าทุกคนผมเก็บแต้มซองอยู่ไง ปล่อยเม็ดเดียว โอ้โห เพื่อนเอาไปโซย โอเค แจ๋ว